เอาละก่อนอื่นเลยผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็จะ ทำคลิปไปเที่ยวทะเลจังหวัดจันทบุรีนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน คือตอนนี้เราก็อยู่ในจุด ลานหินโคร่งนั่นเองนะครับผมนี่ด้านหลังของเรานะครับผมสวยๆเลยครับลานหินโคร่งตรงนี้ ก็ ก่อนอื่นเลยผมก็วิ่งจากบ้านมาผมก็วิ่งมาทางเส้นทางข้ามนะครับผม ก็คือก็วิ่งมาประมาณ20 กว่ากิโลครับผม20กว่ากิโลแล้วครับผมก็ตอนนี้เราก็มาหยุดกันที่ลานหินโคร่งผมซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เราจะมาทำคลิปเที่ยวนะครับผมนี่วันนี้เราก็จะมาวันนี้เราก็มากับนี่นะครับผมฟีโน่คู่ใจของผมแล้วผมจอดอยู่ตรงนู้นนะครับผม <laughs> วิ่งมาแต่ไกลแล้วผมก็ ออกมาตั้งแต่บ่ายแล้วผมตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2ครับผมก็บรรยากาศก็ยังโอเคครับผม คลื่นแรงมากน้ำขึ้นสูงมากที่นี่ครับผม ก็เดี๋ยวจุดต่อไปเราก็จะไปที่เนินนางพญานะครับผมเดี๋ยวก็วิ่งไปอีกสักประมาณ ประมาณ 3-4 กิโลก็ถึงแล้วผมอยู่ไม่ไกลแล้วผมอยู่ใกล้ลานหินโคร่งมากแล้วผมก็เดี๋ยวเราก็จะไปชมบรรยากาศการท่องเที่ยว หาดจันทบุรีของเรา กันต่อไปแล้วผมก็เดี๋ยวก็ไปในช่วงต่อไปครับผมเดี๋ยวจะพาเที่ยวผมว่า วันนี้เราจะไปเที่ยวหาดตรงไหนบ้างผมก็เดี๋ยวก็จะนำเสนอกันนะผมก็เดี๋ยวก็พาไปชมกันนะผมก็ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อไปแล้วผมไปเลยครับไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ ถึง จุดที่2ของเราแล้วผมก็คือเนินนางพญานั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเราเลยนะครับผมนี่ มันสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็น จุดที่จะมีคนมาถ่ายรูปมากที่สุดนะครับผม จะมีคนมาเก็บภาพตอนตะวันตก รับขอบทะเลนะครับผมก็บรรยากาศที่เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับผมก็ สามารถมาถ่ายรูปกันที่นี่ได้เลยครับผม ถ้ามาประมาณช่วง บ่ายช่วงเย็นเนี่ยกำลังดีเลยครับผม เพราะช่วงนี้ตะวันกำลังตกดินพอดีครับผม ก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับผมก็ สวยงามครับผม ก็ตามนั้นเลยครับผมก็เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปไหนเดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อครับผมก็ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อไปได้เลยครับ โอ้โฮลมแรงมาก ลมแรงมากที่นี่ <laughs> โอเคครับก็ หลังจากที่ขึ้นไป ชมภาพบรรยากาศที่ ด้านบนมาเมื่อกี้ก็ สวยงามครับผมโดยรวมก็ยังสวยงามอยู่ครับผม บรรยากาศก็ไม่ ก็นับว่ายังเหมือนเดิมครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการพักเครื่องเจ้าฟีโน่ตัวน้อยของผมก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวก็ อีกสักพักก็เดี๋ยวจะออกเดินทางต่อแล้วผมก็เดี๋ยว เราจะไป กันที่ไหนอีกก็เดี๋ยวไปรับชมกันในช่วงถัดไปได้แล้วผมโอเคครับท่านผู้ชมในจุดถัดไปที่เรามาถึงก็จะเป็นเจดีย์กลางน้ำนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศ ภายในรอบๆครับผมรอบๆเจดีย์กลางน้ำนะครับผมว่า บรรยากาศมันจะเป็นยังไงครับผม จริงๆที่นี่ก็มาเที่ยวได้นะครับผม เปิดบริการก็ ถึงช่วงเย็นนะผม บรรยากาศก็โอเคแล้วผมเหมาะสำหรับถ่ายรูปได้นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เข้ามาได้นะผม เข้ามาเที่ยวได้เลยถ่ายรูปได้เลย บรรยากาศก็ไม่เก๊ครับผม ล้อมไปด้วยทะเลแล้วผมตรงนี้ผมมีเกาะเป็นบางส่วนนะแถวนี้ฮะ โหแต่ตอนนี้คลื่นแรงมากโอ้โหดูคลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก คลื่นแรงมากคลื่นแรงมากเลยครับผม คลื่นแรงคลื่นแรงอยู่นะคลื่นแรงอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันดีกว่าผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไป จริงๆผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งผมจริงๆที่นี่เขาก็มีปู่ฤาษีสามารถมา สักการะบูชามากราบไหว้กันได้ผมก็สำหรับใครที่เป็นสายบุญก็นะครับก็มากราบไหว้กันที่ได้ ก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อเลยผมไป ท่านผู้ชมหลังจากที่เราเดินทางมาตั้งไกลผมตอนนี้เราก็มาหยุดรถกันที่ ปั๊มปตท.เจ้าหลาวผมก็เดี๋ยวอีก สักพักเราก็จะไปออกกันที่หาดเจ้าหลาวนะครับผมก็ เดี๋ยวงั้นก็เดี๋ยวไป เก็บภาพบรรยากาศ แถวๆหาดเจ้าหลาวนะครับผม เดี๋ยวก็เจ้าหลาวก็จะเป็น location รองสุดท้ายผมเพราะเดี๋ยวอีกที่หนึ่งที่เราจะไปก็จะเป็นสะพานข้าม ปากน้ำแขมหนูแล้วผมตรงนั้นก็จะเป็นจุดสุดท้ายของเราแล้วผม ก็จะเป็นอันจบทริปของเราผมก็ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะพักเครื่องที่นี่ก่อนผมเจ้าฟีโน่ผมมาไกลมากครับวันนี้ <laughs> ขับรถจากบ้านมาก็โหมาหลายสิบกิโลผม ก็วิ่งมาเรื่อยผมวิ่งจากนายอามา โอ้โหไอ้ช้างข้ามแล้วก็มาถึงเจ้าหลาว ถึงอำเภอท่าใหม่แล้วเรียบร้อยผม <laughs> ก็เดี๋ยวพักเครื่องสักพักหนึ่งก่อนผมก็เดี๋ยวก็จะ เริ่มออกเดินทางกันต่อผมก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ช่วง ท่องเที่ยวกันในช่วงถัดไปแล้วผมก็ว่าจะบรรยากาศท่องเที่ยว ในช่วงสุดท้ายนี้ก็จะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยว ไปชมพร้อมๆกันเลยครับผมก็เดี๋ยวพักเครื่องก่อนผมก็เดี๋ยวจะออกเดินทางครับผม ก็เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมเราก็ถึงหาดเจ้าหลาวเป็นที่เรียบร้อยผมนี่ผมบรรยากาศก็ประมาณนี้ผมจะบอกว่าวันนี้ไม่สามารถที่จะ ลงเล่นน้ำได้ผมพอดีว่าน้ำขึ้นสูงมากครับผม ก็ดูเนี่ยผมดูนี่ฮะโอ้โหน้ำเนี่ยน้ำอยู่ริมเลยเนี่ยผมไม่สามารถลงเล่นได้ผมอันตรายมากครับก็ ยังไงก็เดี๋ยวถ้าน้ำลงประมาณพรุ่งนี้ก็น่าจะเล่นได้แล้วผมช่วงน้ำลงครับผม ก็ในวันนี้ก็มันก็ไม่ควรแล้วผมมันน้ำมันขึ้นแล้วผมอันตรายครับผม แต่ก็ จะมาเก็บภาพบรรยากาศนะผมแถวนี้ผมก็นับว่ายังโอเคอยู่ผม แต่ที่เพิ่มเติมคือน้ำขึ้นครับวันนี้ครับผมก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ผมไม่ควรเล่นแล้วผมในวันนี้ผมน้ำขึ้นนะผมช่วงมันก็ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายยังช่วงบ่ายอยู่ด้วยครับผม ช่วงบ่ายน้ำขึ้นนะผม ก็ประมาณนี้ครับผมก็ที่นี่ก็จะเป็นที่เที่ยวรองสุดท้ายของเราครับผมก็เดี๋ยวอีก ที่หนึ่งเราก็จะไปที่ สะพานข้ามแม่น้ำข้ามปากน้ำแขมหนูแล้วผม ซึ่งเส้นทางที่เราจะพบเจอ ในครั้งต่อในต่อไปนี้ก็จะเป็น ขึ้นเขาผมจะสลับทางมันจะสลับกับเขาซับซ้อนมากผม ซึ่งจะเป็นทางขึ้นทางลงที่แบบว่าสลับกันนะผม ซึ่งมันจะ มันก็ค่อนข้างที่กิน น้ำมัน มากกว่าปกตินิดนึงครับผมแต่ ถ้าเราได้ขับความเร็วปกติก็ค่อนข้างที่จะไม่กินน้ำมันมากผมแต่ถ้าขับความเร็วสูง แรงดันเครื่องมันก็จะมากขึ้นหน่อยครับผมอัตราการกินน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงครับผมแต่ก็ เอาละเราอย่าไปกลัวถ้าผ่านไปได้ก็ถือว่า <laughs> สุดยอดผมถือว่าเป็นประสบการณ์นะผม ก็ถือว่าในคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตของผมเลยแล้วกันนะผมที่ ได้ขี่รถจากบ้านผมไปสู่เมืองจันทร์โดยการขี่ผ่านทะเลเนี่ยผม ก็นับว่าเป็นช่วงชีวิตที่สนุกมากผมก็ไม่เคยมาก่อนนะผมที่จะขี่รถมาเที่ยวทะเลเป็นจริงเป็นจังอย่างนี้ครับผม ก็ได้จังหวะมาอยู่หอก็มาอยู่ก็มาเรียนที่มหาวิทยาลัยก็ได้จังหวะก็เอาสักเลยเอาเลยเอาซะเลยครับผม <laughs> จะได้แบบ ช่วงจะได้แบบจะได้เก็บประสบการณ์เหล่านี้ไว้ผมเพราะมันหายากผมกว่าจะ ได้ประสบการณ์เหล่านี้กลับไปผม ก็ เลยก็วันนี้ผมก็ฉายเดี่ยวด้วยผมก็เลยแบบก็เลยสบายนิดนึงผม โอ้น้ำกระเด็น <laughs> ก็ประมาณนี้ผมก็หาดเจ้าหลาวก็วันนี้ก็ ไม่น่าเล่นนะผมวันนี้ไม่ควรเล่นเลยผมเพราะน้ำมันขึ้นสูงมากก็อย่างที่ว่าไปผมก็ ประมาณวันพรุ่งนี้น้ำก็จะลงแล้วผมก็คาดการณ์ว่าน้ำน่าจะลงครับผมก็เดี๋ยวก็ไงก็พรุ่งนี้กลับก็คงกลับมาเล่นได้ปกติผม ก็มันฝนตกด้วยช่วงนี้ผมมัน ลมทะเลหนุนอีกอะไรอีกมันน่ากลัวผม ยังไงถ้าน้ำลงก็สามารถมาเล่นได้ผมก็ นักท่องเที่ยวเขาก็มากัน คับคั่งอยู่เหมือนกันนะครับผมหาดเจ้าหลาว ส่วนมากก็มันก็ไม่คับคั่ง มันก็ไม่คับคั่งเท่าไหร่ผมแต่ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยผมที่ผมมา ตอนที่ผมมาบ่อยๆก็จะเจอแต่นักท่องเที่ยวชาวไทยผม แต่ไม่ค่อยเจอ พวกพี่ฝรั่งเขาเท่าไหร่ผมก็ เขาจะ ส่วนมากเขาจะไปเที่ยวก็หาดไอ้เนี่ยผมหาดอะไรนะหาดเจ้าหลาวเนี่ยผมแต่อยู่ไปทางซีกทางไอ้ คุ้งกระเบนอะไรงู้นจะคุ้งกระเบนคุ้งวิมานกันมากกว่าผม ก็ประมาณนี้ผมก็เดี๋ยวก็ เราก็จะไปพบกันในช่วงคลิปสุดท้ายก็ที่สะพานปากน้ำแขมหนูแล้วผมก็เดี๋ยวเราก็ จะเดินก็เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อแล้วผมก็เดี๋ยว จอดพักเครื่องจอดชมบรรยากาศสักพักก่อนแล้วผมก็เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อแล้วนะผมก็เดี๋ยวไป กันต่อแล้วผม ไม่ใช่ไปกันต่อสิก็เดี๋ยวก็พักก่อนแล้วเดี๋ยวก็ออกเดินทางต่อผมก็ประมาณนี้ครับผม ครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ มาถึง จุดสถานที่ท่องเที่ยวที่สุดท้ายของเราแล้วนะผม วันนี้เราก็ ประสบความสำเร็จเรียบร้อยผมสำหรับการทำคลิปท่องเที่ยวในวันนี้ จริงๆผม ตั้งใจที่จะขับจริงใจที่จริงๆอยากจะขับมาขี่เที่ยวเลาะทะเลมากกว่า แต่จริงๆแต่ในวันนี้ผมแบบ ไอเดียมันเจิดก็เลยอยากทำคลิปมาก ก็เลยอยากทำคลิปท่องเที่ยวด้วยจริงๆผมเป็นคนสไตล์ชอบเที่ยวอยู่แล้วผมก็เลยแบบ วันนี้ก็เลยเอาสักหน่อยวันนี้ก็เลยอยากแบบ ถ่ายคลิปว่าผมถ่ายคลิปเที่ยวชายหาดจันทบุรีหน่อยผมก็อันนี้ก็จะเป็น จะบอกว่าเป็น EP แรกเลยมันก็ยังก็ไม่ใช่ผมเพราะผมเพิ่งคิดนะผม ก็คิดอยู่กับตัวเองตั้งนานว่าเอ้ยจะทำคลิปดีไหมก็เลยชั่งใจอยู่ตั้งนานก็เลยแบบว่าเอ้ยก็เลยทำคลิปซะเลยดีกว่า ก็เลยมาวันนี้ก็เลยแบบ ในคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์นะผม ก็วันนี้ก็เที่ยวหาดจันทบุรีก็สรุปเลยนะครับ วันนี้เราก็สู้เอ้ยพี่สู้ดิ หาเรามาเที่ยวไม่สู้ ก็เราก็มา ที่แรกเราก็จะไปที่ ลานหินโค้งผมเป็นที่แรกและที่ที่สองเลยผมก็จะเป็น เนินนางพญาครับผม มาจุดที่สามก็เป็น เจดีย์กลางน้ำผม จุดที่สี่เลยผมก็จะเป็น ที่นี่เลยครับผม หาดเจ้าหลาวผม แล้วก็จุดสุดท้ายก็จะเป็น สะพาน ข้ามปากน้ำแขมหนูนั่นเองครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งคอนเทนต์ผมให้รับชมกันได้ครับผม ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอแล้วด้วยผมก็ สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปดีๆ หรือคลิปที่คอนเทนต์ที่มีสาระแบบนี้ ต่อไปนะผมก็ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ผมก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย บายบายบาย บรรยากาศช่างเย็นเนาะนี่บรรยากาศช่วงใกล้ใกล้จะเย็นแล้วผมบ่าย 3ก็จะเย็นแล้วผม ตอนนี้ก็4 โมงตรงแล้วผมก็บรรยากาศก็ถือว่าดีมากผมก็สามารถมาเที่ยวกันได้ผมมา เก็บภาพบรรยากาศได้ที่นี่ครับผม จะบอกว่าสวยงามมากผม อ่ะยังไม่จบคลิปสักทีนึง <laughs> ก็ บอกกล่าวกันไว้ก่อนผมเผื่อใครที่จะมาเที่ยว สะพานข้ามปากน้ำแขมหนูผมก็ จริงๆก็มาได้ตลอดเวลาผมจะมาแวะถ่ายรูปมาเก็บภาพบรรยากาศมาเซลฟี่ กับครอบครัวอะไรงี้ได้ผมแนะนำว่าทำได้ผม ที่นี่เขาเปิดต้อนรับให้อยู่แล้วผมไม่มีวันไม่มีปิดทำการครับผม <laughs> ก็จะจบคลิปจริงๆครับผม <laughs> แหมก็จะจบคลิปแต่ตอนพูดเมื่อกี้แล้วก็ ยังไงก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ผมยังไงก็ สวัสดีครับ ก็ไปก่อนแล้วผม <laughs>